안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-POP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันนั่นเอง เริ่มกันเลยนะครับกับเรื่องแรกเรื่องนี้เป็นเรื่องของชิกิต้ากับรุ่นพี่เด็กไทยใน วาย จี นั่นก็คือลิซ่า Blackpink นั่นเองนะครับ ในตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนนะครับได้เข้ามาอยู่ในการโหวตอันเดียวกันเลยนะครับ หัวข้อเดียวกันเลยกับ You Pick K-pop มักเน่ Idol ของ Girl นั่นเองนะครับ เป็นฝั่งหญิง อย่างที่ทุกคนรู้กันดีเลยนะครับว่า วาย จี ในตอนนี้เนี่ยมีเด็กไทยที่ได้เดบิวต์อยู่ สาม คนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือลิซ่าจาก Blackpink ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่นะครับโด่งดังมากๆเลยด้วย และก็มีเด็กไทยอีก สอง คนที่เพิ่งจะเดบิวต์แล้วก็กำลังจะปล่อยผลงานอย่างจริงๆจังๆ อย่างเป็นทางการเนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเดือนไหนเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือพริตาแล้วก็ชิกิต้านั่นเอง ซึ่งถ้าหากพูดถึงมักเน่ของสองวง Blackpink แล้วก็ BABYMONSTER มักเน่ก็คือเด็กไทยนะครับ นั่นก็คือลิซ่าแล้วก็ชิกิต้านั่นเอง ดังนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็เลยถูกเข้ามาอยู่ในการโหวต K-pop มักเน่ Idol Girl นะครับ ซึ่งการเข้ามาอยู่ในการโหวตร่วมกันทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนๆแบบเฮ้ยจะยังไงดีรักพี่เสียดายน้อง รักน้องเสียดายพี่ ก็ต้องสลับกันโหวตสลับกันโหวตสลับกันโหวตอยู่แบบนี้นั่นเองนะครับมัมมี่ลิซ่าที่เอ็นดูน้องชิกิต้าเนี่ยก็อยากโหวตให้น้องชิกิต้าด้วยเหมือนกัน และมัมมี่น้องชิกิต้าเนี่ยที่ก็รักแล้วก็ภูมิใจในตัวรุ่นพี่ลิซ่าเนี่ยก็อยากโหวตให้ลิซ่าด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าทำใจยากมากๆเลยนะครับ แต่ไม่ว่าจะใครก็ตามเราเชื่อว่าเป็นตัวแทนของเด็กไทยที่แบบว่าจะโด่งดังแล้วก็ไปไกลมากๆ ยิ่งในวงการ k-pop ในตอนนี้เนี่ยเด็กไทยก็คือเข้าไปอยู่กันหลายวงมากๆไม่ได้มีเพียงแค่ในค่าย วาย จี เท่านั้นนะครับ การอยู่ในร่วมโหวตเดียวกันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆเนี่ยรู้สึกตื้นตันใจนะครับที่เด็กไทยถึงสองคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในการโหวตที่เป็นหัวข้อเดียวกันแบบนี้นั่นก็คือตัวแทนมักเน่ของวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังนั่นเอง ใครที่เป็นแฟนคลับทั้งรุ่นพี่ลิซ่าแล้วก็รุ่นน้องชิกิต้านะครับก็สลับกันโหวตได้เลยเลือกโหวตให้กันทั้งคู่นะครับหรือว่าใครเป็นแฟนคลับของใครอยากโหวตคนไหนเนี่ยก็จัดเลยยังไงก็เป็นเด็กไทยเหมือนกัน support เด็กไทยกันเยอะๆนะครับนอกจากนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ AHYEON นั่นเอง ในวันนี้เนี่ยมีแฟนๆแชร์กันเพียบเลยนะครับกับการเจอ AHYEON ครั้งแรกหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนานมากๆแล้วมีแฟนคลับเนี่ยถ่ายรูปกับคลิปวิดีโอมาได้นะครับเมื่อเช้าเนี่ยเป็นคลิปดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่ามีรูปภาพถูกปล่อยออกมาเพิ่มเติมสาวเก้าสามเก้าของเรานะครับกลับมาแบบปังๆพร้อมกับเสื้อที่เป็นตัวเลขเก้าสามเก้า บางส่วนเนี่ยก็มาแบบเฮ้ย spoil หรือเปล่านะเดือนเก้าวันที่สามแล้วก็ย้ำให้ฟังอีกทีว่าเดือนเก้านะครับจะใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่า AHYEON จะกลับมาพร้อมกับการสำแดงพลังพิเศษใบหวยให้กับแฟนไทยเพื่อเป็นการแบบว่างอนงอนงองออะงอนะหนูงอมามีนะอันนี้ก็ถือแล้วแต่ว่าคนดูละกันนะครับใครจะลองไปซื้อตามก็ได้แต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟนคลับของ AHYEON เนี่ยตอนนี้คือบอกว่า AHYEON กลับมาแล้ว comeback แล้วพร้อมกับความปังสาวเก้า ก้าสามเก้า จะมาแบบทำให้ทุกคนนั้นได้หายคิดถึงหลังจากนี้ รอดูได้เลย TikTok Challenge ต่างๆ จะต้องมี AHYEON มาแน่นอนนะครับ อาจจะมาแบบว่าปังปัง fierce fierce ไปเลยหรือเปล่า หรือจะมาต่อยอดจาก Lovely Challenge ของรุ่นพี่นะครับ ก็มารอดูกันได้ คลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เห็นความปังของสาว เก้าสามเก้า แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คิดถึง AHYEON กันมากไหม คอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็อย่าลืมไปโหวตให้กับ CHIQUITA หรือว่าจะโหวตพ่วงให้กับรุ่นพี่ลิซ่าด้วยก็ได้นะครับ สลับกันโหวตให้กับเด็กไทยของเราที่เป็นตัวแทนมักเน่ของสองวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังกันแบ็คพิงและก็ BABYMONSTER นั่นเอง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง